วัดท้ายเกาะใหญ่ หรือวัดเวียงจันทน์ สามโคกปทุมธานี สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา มาตามรอยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือเสด็จพ่อร.5เรานะคะ มาที่วัดท้ายเกาะใหญ่นะคะ วัดนี้นะคะมีประวัติสำคัญก็คือเมื่อรศ. 125 หรือพศ 2449 นะคะ เสด็จพ่อร.5ได้ประพาสต้นแล้วก็มาประทับอยู่ที่นี่นะคะ เป็นเหมือนเป็น แหล่ง เป็นวัดสุดท้ายที่ท่านมานะคะ ก็เลยวัดชื่อวัดนี้ว่าวัดท้าย เกาะใหญ่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูป้าย เงียบสงบเป็นวัดเล็กๆนะคะ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ก็ น่ามานะคะ ค่ะ นะคะ ศาลาประพาสต้นของเสด็จพ่อร.5นะคะ ณ วัดท้ายเกาะใหญ่นะคะ เสด็จพ่อก็ได้เสด็จประพาสต้นนะคะ เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ 2449 นะคะ มาถึงวัด นี้นะคะ วัดท้ายเกาะใหญ่ประมาณ 5 โมงเย็น บ่าย 5 โมงก็คือ 5 โมงเย็น ก็เนี่ยพอกับเวลาที่ดิฉันมาไหว้ตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าบริเวณแถบนี้จะเป็นชาว เชื้อสายมอญอาศัยอยู่นะคะ ก็เมื่อ100 กว่าปีที่ผ่านมา กำลังเทศพอดี ก็ว่า5 โมง 5 โมงค่ะ เป็นเวลาที่เสด็จพ่อเสด็จมาพอดีตอนนั้น รอบๆวัดนะคะ เป็นศาลาลักษณะเป็นศาลา เดินขึ้นไปบนศาลานะคะที่ เสด็จพ่อร.5ได้มาประทับนะคะ นี่ค่ะ ก็มีพระบรม ฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะคะ เป็น น่าจะเป็นจุดที่ท่านประทับนะคะ เป็นรูปปั้น เดี๋ยวดิฉันจะไหว้ ก่อน ค่ะ ขอพรเสด็จพ่อร.5กันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสติ อิโสตังพุทธปิติอิปิโยเทวามนุสสานังปินินชริยังนามามิหังพระสยามินทโลวโลอิติพุทธังทาสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะมาสิมายังปิยะมะมะนะโมพุทธายะปิยะมะมะนะโมพุทธายะปิยะมะมะนะโมพุทธายะ ซึ่งพระองค์ท่าน เสด็จประพาสต้นครบรอบ103 ปีเมื่อวันที่29 กรกฎาคม พ.ศ. 2552 นะคะนานมากมายนะคะนานมากเลย มีเรือมาเทียบท่าด้วยนะคะ วัดท้ายเกาะใหญ่นะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ร่มรื่น ตรงข้ามนู้นนะคะก็จะเป็นวัดโบสถ์นะคะ ที่เคยพาไป เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สาธุสาธุ จะมีเครื่อง ปั้นดินเผาสมัยก่อน เอามา เมื่อเอามาไว้มาเก็บไว้ที่วัดนะคะ ยิ่งอยู่บนศาลาที่ประทับนี่นะคะ ยิ่งแบบมองเห็น ทิวทัศน์ได้อย่างกว้างขวางเลย อันนี้ก็เป็นหอระฆังไม้นะคะ สองชั้นนะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ก็เป็น สวยงามค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็น พระเจดีย์มอญนะคะ สีทองอลาม ก็เป็นทรงรูประฆังคว่ำ สีทองสวยค่ะ ก็จะเห็นทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย เป็นวัดที่เล็กๆแต่มีประวัติศาสตร์นะคะ วัดท้ายเกาะใหญ่ ชื่อวัดท้ายเกาะใหญ่แต่เป็นวัดเล็กๆเงียบสงบค่ะ จะมีโบสถ์ เป็นโบสถ์ที่เป็นสีขาวนะคะวัดนี้ รอบโบสถ์ก็จะมี เจดีย์นะคะ น่าจะอายุมาก น่าจะเป็นลักษณะเจดีย์ของชาวมอญ ตอนนี้ไปวัดไหนก็จะมีเห็นต้นสาระ ต้นสาระช่วงนี้ก็กำลังจะออกดอกด้วยนะคะ โอ้โห ดอกร่วง นี่ค่ะ ก็บรรยากาศดีค่ะ ตอนเย็นนี่ก็จะ โอ้โห มีปลาด้วย ก็จะมีเรือ ขน สินค้าหรือขนทราย ยาวเลย เนี่ยค่ะ บรรยากาศถ้ามีแม่น้ำมีต้นไม้ ความเขียว ความร่มรื่น แล้วก็ความชื่น ความเย็นของ น้ำนะคะ ก็ทำให้แบบ มันแบบสุขกายสุขใจ มีนกด้วย
ท่านไหนก็ มีโรงแรมรีสอร์ท คอนโด
โอ้ วัดท้ายเกาะใหญ่ หรือวัดเวียงจาม สามโคกปทุมธานี เดินขึ้นไปบนศาลานะคะที่ เสด็จพ่อร.5ได้มาประทับนะคะ นี่ค่ะ ก็มีพระบรม ฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนะคะ เป็น น่าจะเป็นจุดที่ท่านประทับนะคะ เป็นรูปปั้น ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะไหว้ ก่อน ค่ะ ขอพรเสด็จพ่อร.5กันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสติ อิโสตังพุทธปิติอิปิโยเทวามนุสสานังปินินชริยังนามามิหังพระสยามินทโลวโลอิติพุทธังทะสังมิอิติอรหังสหัสกายังวรังพุทโธนะโมพุทธายะมาสิมายังปิยะมะมะนะโมพุทธายะปิยะมะมะนะโมพุทธายะปิยะมะมะนะโมพุทธายะ ซึ่งพระองค์ท่าน เสด็จประพาสต้นครบรอบ103 ปีเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2552 นะคะนานมากมายนะคะนานมากเลย นี่ค่ะ สาธุสาธุ จะมีเครื่อง ปั้นดินเผาสมัยก่อน เอามาเมื่อเอามาไว้มาเก็บไว้ที่วัดนะคะ ยิ่งอยู่บนศาลาที่ประทับนี่นะคะยิ่งแบบมองเห็น ทิวทัศน์ได้อย่างกว้างขวางเลย อันนี้ก็เป็นหอระฆังไม้นะคะ สองชั้นนะคะ ซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ก็เป็น สวยงามค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็น พระเจดีย์มอญนะคะ สีทองอลาม ก็เป็นทรงรูประฆังคว่ำ สีทองสวยค่ะ ก็จะเห็นทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย เป็นวัดที่เล็กๆแต่มีประวัติศาสตร์นะคะ วัดท้ายเกาะใหญ่ ชื่อวัดท้ายเกาะใหญ่แต่เป็นวัดเล็กๆเงียบสงบค่ะ จะมีโบสถ์ เป็นโบสถ์ที่เป็นสีขาวนะคะวัดนี้ รอบโบสถ์ก็จะมี เจดีย์นะคะ น่าจะอายุมาก น่าจะเป็นลักษณะเจดีย์ของชาวมอญ ตอนนี้ไปวัดไหนก็จะมีเห็นต้นสาระ ต้นสาระช่วงนี้ก็กำลังจะออกดอกด้วยนะคะ โอ้โห ดอกร่วง นี่ค่ะ ก็บรรยากาศดีค่ะตอนเย็นนี่ก็จะ โอ้โหมีปลาด้วย ก็จะมีเรือ ขน สินค้าหรือขนทราย ยาวเลย เนี่ยค่ะบรรยากาศถ้ามีแม่น้ำมีต้นไม้ ความเขียวความร่มรื่นแล้วก็ความชื่นความเย็นของ น้ำนะคะก็ทำให้แบบ มันแบบสุขกายสุขใจ ก็เชิญชวนมานะคะเชิญชวนมาเที่ยวเนี่ยว่าไหว้พระแล้วก็มาตามรอยของเสด็จพ่อเรานะคะว่าเสด็จพ่อร.5ไปไหนบ้างนะคะก็เราก็มาก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ